โอ้ หมูก็เสียบไม้มาแบบเยอะมากนะครับ เป็นหมูสามชั้นเอาเหรอ น่าจะขายเป็นขีด สุดอลังการหมูย่าง แล้วก็จะเลี้ยงหมูต่อ นี่คือตะไคร้ เขาขายตะไคร้เอาไปทำอะไรไม่รู้ <laughs> ยาวขนาดนี้ วิธีการตะไคร้ขายตะไคร้ของ12ปันนา ขายข้าวโพด คนจีนขายปลานะตัวใหญ่มากนะ อันนี้คือไข่ปลานะ ปลานี่น่าจะก้างเยอะเนาะ โหนั่นเป็นหัวปลา นี่คือหัวปลา เป็นชาโดเน็ตกินให้อ้วนตายนี่ก็มาเจอ พี่น้องเขาขายเป็นมะนาวเนาะ มะนาวหน่อไม้ พี่อันนี้มันมันหรืออะไรพี่มันเหรอ มัน
ใช่
นึกกิน
บ้านเราก็มีแต่หัวเล็ก
มะละอุ้ยไอเนี่ย
ๆนั่นแหละ
มะละเหนือเขาเรียกกันว่าอะไร มะละมงนะบ้านเรา นี่เป็นลูกท้อนี่ก็เป็นข้าวโพด โซนนี้เป็นโซนแบกระดินนะพี่น้อง ส่วนมากจะเน้นของป่าเนาะ ข้าวโพดเอ่ย มีกล้วย อะไรนะป๋าเนี่ยใส่เข่ง คือเขานิยมกินสดไงไม่ชอบกินอาหารฟาร์มนะไก่ฟาร์ม นี่เป็นไก่ ไก่มันเหมือนไก่บ้านเราไหมพี่
กะหล่ำก็ไม่ใช่ไม่คล้ายบ้านเรา
ขายดิมัน
เขาห่อมาอย่างนี้เลย
ไม่ยอมแกะใช่ไหม ยังสดๆดูเห็ด
ไม่บ้านเรามันจะต้องแกะให้เห็น
หน่อไม้ ลิ้นจี่ แล้วก็เป็นสมุนไพรต่างๆเนาะข้าวโพด โอ้โหดูบวบยาวอะ
ตระกูลถั่วไว้เนี่ย
ตระกูลถั่วอันนี้ตระกูลถั่วอะไรขิง เห็ดขิง
ซื้อไอ้ลูกแดงๆอย่างนี้ไปให้มันไหมเปรี้ยวไหมไอ้ลูกแดง
ไม่รู้สิพี่
ลองถาม
ลิ้นจี่ดีกว่ามั้ย
เอาลิ้นจี่เหรอ
โอ้ฝั่งนี้ยังมากันแล้วนี่หว่า เมื่อกี้ยังไม่เยอะเท่าไหร่เลยดูต้นหอม หรือผักชีเปล่าเนี่ยหรือต้องกุ้ยช่ายเอ้ยกุ้ยช่ายเนาะ กุ้ยช่ายฟักทองแครอท
เออมีนั่นด้วย
นี่ไงผักน้ำ ป๋าผักน้ำมากินหมูกระทะ
ผักเพียวผักเพียว
ไหนแล้วมีผักแพรวด้วยเหรอ นี่กะหล่ำผักบุ้ง นี่ฟักทองเขียวเนาะ นี่เขาเรียงกันเป็นตับเลยพี่น้องผักบุ้งเยอะ มะม่วง <coughs> กาดขาวนี่คนนี้ขายขนุน ขายขนุนขายกล้วยขายมะนาว เป็นตลาดแบกดินนะเพราะว่า เดี๋ยวนี้หลายๆที่มันก็เป็นคล้ายๆซุปเปอร์คล้ายๆโลตัส มาร์เก็ตเอ โลตัสตลาดสดไปแล้ว อันนี้คืออะไรปลาแห้ง
ลมควัน
ลมควัน
นก
นก ตัวอ้าวก็ยาวอยู่นะ เนี่ยขายกันเป็นเครือๆนี่นึกถึงภาคเหนือบ้านเราเนาะ แต่ว่าของเขาก็ เขาขายเป็นอย่างๆคนนี้ขายลูกกลมก็กลมจริงๆอันนี้ลูกอะไรป่ะ
ไม่รู้
มะเขือเหรอ
ไม่รู้อะไร
อันนี้มะม่วงนะ
ไหน
นี่ลูกเล็กๆอ่ะ
ม่วง ใช่มะม่วงอะไรนี่
เสือควายเสือควาย10 หยวน10 หยวน เริ่มต้นที่50 บาท
อ๋อคำว่าซื้อมันสิบใช่ไหม
ใช่
คือ โอ้ยยิงเล็กอยู่เลย ลำใหญ่
ลำไย มันก็ออกมันบ้านเราก็ออกละ
เท่ากันพี่เก็บก่อนได้เปรียบ
เก็บก่อนได้เปรียบแล้วบ้านเรามันทำแห้งไงมันก็เลยไม่ซีเรียส มันหาแต่คนทำไง
เก็บก่อนเพื่อให้มันได้ราคาว่ามันจะ คนกำลังเผยกินไง
นี่โสม
คาเดเมีย
หน่อไม้มันแดงๆนะอันนี้เนาะ
ไข่อะไรมันน้อยแท้วะ
ไข่นี่ไงไข่แจ้ <laughs> ไข่ไก่แจ้
อันนี้หมูป่าหมูป่า
ไหน อ๋ออันนี้เป็นหมูป่าโอ้ ร้านขายหมูป่า <coughs> สับปะรด <coughs> สุดทาง ตลาดบางคนก็ยังเพิ่งมากันอยู่เลยเนาะ จะสังเกตว่าแถวนี้ก็จะเป็นรถไฟฟ้าบ้างรถเติมน้ำมันบ้างเพราะว่าบางคนเข้ามาจากเขาเนาะ มันต้อง อันนี้เป็น
น้ำมัน
น้ำมันตัว จิ้งเหลนน้ำมันเม่น ผัก อากาศก็กำลังดีเนาะไม่ถึงว่าก็ยังไม่ร้อนเย็นๆสบายสบาย ภาคเหนือ หน่อไม้ขาวหอย เครื่องรางของขลัง เอาไหมเอาเครื่องรางของขลังไหมเคี่ยวหมูตัน มีเงิน โอ้นี่ก็รูปหล่อประธานเหมา เอาอยู่เนาะพูดถึงนะ นี่เป็นองุ่นมัสคัด ตอนนี้มะม่วงที่นี่ยังมีอยู่นะของไทยเหมือนจะหมดแล้วนะมะม่วงเนาะ
ไอ้ผมชอบมะม่วงไอ้แดงๆเนี่ย
เหรอ
ไม่น่าไปปลูก
เอาไปได้ มันจะปลูกได้หรือเปล่า กิน กระเทียม ตระกูลถั่วจริงๆขายเหมือนกัน ดูหัวไชเท้าเนี่ยหัวไชเท้าถ้าล้างมันจะเน่าเหรอพี่
เขาคงจะกินแบบนี้ละมั้ง เขาชอบแนวนี้ละมั้ง
เนอะ ไม่ใช่หัวไชเท้ามันหรือเปล่า นี่ลิ้นจี่ คือไม่ลิ้นจี่เนี่ยว่าจะซื้อ
ซื้อตอนนี้เลยเหรอ
อ้าวแล้วแต่ป่า แล้วดูเขาก่อนว่าเขาขายโลเท่าไหร่กัน อ๋อเขาเลือกได้ด้วยเว้ย เออไม่รู้พันธุ์ไหนมันอร่อยเนาะ นู่น นี่ ตอนนี้ก็หมูเขาก็มาทำที่ตลาดกันเลยนะ นี่ หางหมู หลายๆร้านก็ ขายหมูนะเป็นหมูสดนะ หมูสดสดสีที่สวย นี่มีเป็นไข่ต้มน้ำเต้าหู้ ตลาดวันนี้เรามายังไม่เปิดดีเลยครับคนยังน้อยอยู่เลย โอ้แต่มันที่นี่มะม่วงลูกใหญ่ๆเขาเยอะจริงๆเนาะ
โอ้โหองุ่นอะไรวะ
โอ้
แปลกดีว่ะ
สวยนะพี่เนาะ
เออ
แล้วสีสันมันโอ้
น่ากินไข่ก็ราคาเท่าบ้านเราเลย นี่แผงหนึ่งก็ ไม่ได้ต่างจากบ้านเรา พริกแห้งพริกสดพริกป่น กระเทียม มะแขวน ขิงเนี่ย โอ้โซนนู้นนี่ขายหมูอย่างเดียวเลยพี่น้องขายเหมือนกันนะอันนี้คือในตลาดข้างในไม่เดินหรอกเนาะ ตอนล่างมันมีแต่ ไก่สดอะไรพวกนั้นของสดว่าไงโอ้ดู <laughs> ของอบแห้ง โอ้ผลไม้อบแห้งก็ไม่เยอะนะ
ท่องเที่ยวเขามาเดินเยอะนะ
ใช่ใช่
นักท่องเที่ยวมาเดินเยอะเหมือนกัน
ใช่ แล้วเป็นเครื่องปรุง
ฉันแบบว่าญาติ
นี่เขาขายเห็ดนะเมืองนี้เป็นเมือง ที่มีเห็ดเยอะอันนี้ก็น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวมา ขายเยอะเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็น สไตล์เส้นนะ ตลาดข้างในจะเป็นเขียงเนื้อ เขียงเนื้อเขียงหมู ส่วนมากจะนิยมกินหมูกันเนาะแถวนี้เนาะ หมูจะเยอะมากเลย ลูกไหนถ้าเจอตรงนี้แบบ ขายปลาเยอะมาก ทำเฉพาะปลาอย่างเดียว เดินไปก็ระวังรถมอเตอร์ไซค์ไปด้วย นี่ครับเป็นตลาดนะ ตัวนี้ก็จะเป็นโอ้โห หอมหัวใหญ่ ขายผักนี่ผักชี คนจีนก็กินผักชีดีนะเนี่ยใบกระเทียมต้นกระเทียมเขาก็กิน โอ้ต้นกระเทียมเราไม่ได้เห็นนานแล้วนะ ถ้าบ้านเราจะได้เห็นก็ช่วงแบบ ปลูกผักนะปีใหม่ ลูกท้อ3 โล 10 หยวนปลาอันนี้3 โล 10 หยวน โอ้องุ่น นู่น ซื้อไก่นะครับ
ไปซื้อปลา
ฮะ
ปลาน้อย
อ๋อมีปลามีไก่อันนี้เขาจะซื้อไปขายหรือว่า
น่าจะลงจากภูมา
เออเอามาขายเนาะ ขายส่ง พวกมึงสวยละ
สวยแล้ว
เออ
อยู่ในถุง
ตีกันไม่ได้แล้วพี่ไก่ตีกันไม่ได้ละ นี่ก็เป็นตลาดเนาะ ร้านขายเสื้อผ้า ขายปลาแห้ง รถด่วนนะอันนั้นผมมองไม่ชัดรถด่วนนะป๋า รถด่วนหรือกุ้ง อ๋อ นี่เป็นขายหมู นี่ปลาเขาขายกันอย่างนี้เลยครับเรียงตัวเลย อยากได้ตัวไหนก็เอา เต้าหู้ซาลาเปา อะไรนะป๋า
เตี้ยนที่เรากินกัน
เตอร์เตี้ยน เหรอ นี่หมูสามชั้นหมูสามชั้นกรอบหมูกรอบ เห็ด เดี๋ยวนี่ข้าวเหนียวหมูย่าง อันนี้คือข้าวหมากนะ อร่อยเหมือนกันนะข้าวหมากร้านหลายๆร้านยังไม่มาเลย นี่เหมือนแย่งกันเลยพี่น้อง เขาขายเป็นมัดนะ แต่หมูมันสวยเนาะ
เหมือนหมูน้ำค้างใช่ไหม
หมูมันสวยเนาะพูดถึงอะหมูเขาสดไม่เขาไม่ได้แบบหมูที่แบบชั่งกิโลอะมา เนี่ยเห็นไหมเนื้อมันสวยมากเลย น่าจะมีแค่นี้แหละตลาด บางคนแม่ค้าก็ยังเอาของมาไม่หมดเลย นี่มะม่วงมาเรียง ขายถั่ว โอ้ ยังไม่ได้เห็น
เพราะคนเราเรียกแต่สาลีสาลี แต่ผมว่าอร่อยอันนี้
เนื้อมันเต็มพี่
แล้วมันเหนียวเลย
เออ
เดี๋ยวว่าจะไปซื้อที่ลาวอยู่ไม่ซื้อที่นี่
ที่ลาวจะถูกกว่าเนาะ ข้าวโพดไร่ใช่ไหม
ใช่ ที่ลาวมันกินได้เลยไงนี่ต้องมานั่งต้ม
อ๋อเหรอ แล้วที่ลาวคือกินดิบๆได้เลย
ไม่คือเขาต้มมาเรียบร้อย
อ๋อเขาต้มมาแล้ว
<laughs>
นี่ครับบรรยากาศตลาด12ปันนาเป็นตลาดเช้าเนาะ12ปันนา เม็ดแตงโมหรือเปล่า เม็ดไอ้นี่ไงเม็ดฟักทอง มีไข่ข้าวต้ม นี่ผักดอง ข้าวโพดเยอะมากพี่น้อง ไก่กล้วย นี่ร้านนี้ขายหมูผมรู้สึกว่ามันดูดีมากเลยเนื้อมันน่ากินมากเลย คนโคราชเห็นหมูดิบ ข้าวเหนียว จัดเรียงสวยเนาะ นี่ทำเกี๊ยว สับปะรด เขาเรียงผักสวยเนาะนี่หมูกรอบ
新鲜出炉的，可以免费品尝。
หมูกรอบน้ำจิ้ม มีไข่ปลากันตรงนี้เลย ซาลาเปา น้ำเต้าหู้ ปลาดุกเขาไม่ทำไมท้องมันเหลืองวะ เฮ้ยพี่โอ้ปลากด ไก่
ช่วงนี้เป็นช่วงปรากฏ
ปลากดใช่ไหม น้ำเยอะเนาะ
ช่วงน้ำแดงน้ำไหล
นี่ร้านนี้ขายหมู เขียงหมูคนกินคนเยอะมาก ผักเขา หน่อไม้ เสื้อผงเสื้อผ้ากระโปรงกระเป๋า เป็นหมูขาย หมูเขาไม่แฉะเลยพี่นะเขาเช็ดให้แห้งเลยนะ เขาพยายามเช็ดให้แห้ง ไม่เป็นฉ่ำเอาใบตองมาลอง นี่ร้านขนม ขนมหลายอย่างหัวไชเท้า ผลไม้เยอะมากเลย องุ่น นี่ร้านนี้ขายหมูย่าง นี่ไงพี่เต้าหู้พี่นะ <laughs> เต้าหู้ผลไม้ ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่เนาะ แบกระดินก็ยังไม่เยอะนะ บางร้าน น่าจะเท่านี้แหละ
หมูมีทุกรูปแบบจริง
แต่หมูนี่น่ากินเนาะหมูมันสวยอะผมว่า เนื้อมันมันสวย
เนื้อแดงแล้วเปล่า
อุ้ย <laughs> หัวข้ายังดิ้นอยู่เลย บ้านเราเรียกปลาอะไรนะพี่อันนี้
ไม่รู้
ปลานิล ไม่ใช่
7块给你了。
ก้างมันเยอะ เน้นขายหัว
看一下要什么啦？看一下。
พี่ว่าเนื้อหมูแต่มันเร่งเนื้อแดง
อันนี้น่าจะเนื้อวัว
แต่มันไม่แดงเท่าบ้านเราเนาะพี่
ใช่
ผมว่าบ้านเราแดง
นี่ผลไม้ตอนนี้มะไฟจีนนี่ออกมาเยอะมากเลย มันไม่เน่านะพี่น้อง
พี่กำลังงงมันอะไรอ่ะ
มะไฟอันนี้มีสองสีเลยมะไฟสีส้มสีแดงถ้าที่กัมพูชาจะสีเขียวเมืองไทยจะสีเหลือง นี่อยู่ที่ดินหรือเปล่า นี่เห็ด มีแตงกวาเขาเหมือนแตงกวาลาวเนาะ สับปะรดองุ่น กล้วย มะไฟ แล้วก็ขนุนแห้งพวกอบแห้งนี่ก็เยอะนะ นี่เนื้อ แห้งเขาเป็นไงล่ะโอ้โห เป็นเส้นยาวๆเลยนะ
หมูแปดแดดเหรอ
หมูแปดแดด โอ้นี่ไงเนี่ยอยู่พี่นุ่นนะขาหมูนะ ไปเอาหมูไปฝาก <laughs> แต่น่าจะแพงมาก <laughs> หมูน้ำค้าง ยิ่งลาเยอะยิ่งแพง ยิ่งหลายปียิ่งแพงนะ วันนี้เรามาดูเขาขายหมูราคา โอ้ เป็นไส้กรอก โอ้มีเป็นแบบเป็นแพ็คด้วยนะ โอ้
สวยดี
117
117โอ้ อันนี้เรามาอยู่ที่
อันนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ไหน
เนี่ยถ้าแบบเนี้ย้
โอ ไม่รู้
เรือลองถามสิพี่
นี่ตัวเสา เขาไป เนี่ยไอ้เจ๊กเกอร์ตัวเสาอ่ะ
เท่าไหร่นะ
สื่อไป เป็ด <laughs> เป็ด